ทีนี้เสียงพัดลมก็มาครับ
ครบเซตเลย
มาเดี๋ยวผมลองปิดไมค์ดู
มีทุกสภาพอากาศครับ
ครบเซตเลย
The safe zone is collapsing.
ไม่มีรถ
รถ
วิ่ง
เจ้มีรถข้างหลัง
ลงแล้ว
นั่งได้สี่คน
โอ้โหกล้อง
เอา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 รถ เอาเจ้เจ้เจ้
มีอยู่สองคัน
ยิงนะ
ใหม่แล้วตัวหนึ่ง
เล็ง อาร์ พี จี ใส่กันนี่ เอาเลย
เออน็อกเลยทีเดียวอือเราอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
เอื้อ ล่างตัวเยอะ
นี่
มันจะไปหา airdrop ก่อน
รอด้วย
เอา <laughs> จะขึ้นท่าไหนจ๊ะ <laughs> ไปข้างหน้ามีคนเดี๋ยวยิงคนรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไปกับพี่ พี่เดี๋ยวผมไปกับพี่แล้ว เอ่อพี่ละ โอเค เดี๋ยวผมไปพี่ไปกับพี่น้ำน้ำมนต์ เกือบหลงพูดเป็นน้ำมันแล้ว
Changing mag. Cover me. The airdrop is coming. Incoming R P G!
โอ้หอพัง โอเจ้
มาอีกแล้วมาแล้วซื้อศัตรู
ถ้าหอพังอย่างนี้ตกตกกัน แลกกัน
Changing mag!
มันพังตรงไหน อ้าวเรามายิงรถเจ้ติบัดดี
โอ้โห ใช่ แลกกันคนละหนึ่งคนละนัด
ได้ยี่สิบสี่เหลือยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เอง
มามาเดี๋ยวพาไปเอาฮอใหม่ อุ้ยไม่ดักหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอีกวะเหลือสิบหกเปอร์เซ็นต์
ใครอะไรยิงไม่รู้ด้วยนะ
มีใครอีกเลยเจ้พวกเดียวกันนั่นแหละของใครอ่ะกล้องของใครอ่ะ
โดด
มันโดดตรงไหนวะ
มันโดดตรงนู้น
ไหนอ๋อตรงนู้น
ใช่เหรอ
อ้า
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
โอ้ที่ผมมาอะเต็มเด็ดเป๊ะๆเลย เฮ้ยมันยิงสไนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแอบเข้าไปนะ
เฮ้ย
Friendly.
อุ้ยมันยิง โอ้ยสไนอยู่ข้างในส
ผมเห็นแล้ว
ไนอยู่
Don't give up.
ผมผมเห็น
ข้างใน
Still return to the battle.
ระวังด้วยเบอร์สอง
ผมเห็นมาแล้ว
ฉันจะลงที่เดิมฉันจะลงที่เดิมได้ไหมเนี่ย
ระวังระวัง
กำจัดมันยัง
ครับได้ครับ
<coughs> กำจัดมันยัง
อืม
โอ้ย สีเขียวโดนแล้ว
ข้างในเหรอ
ชุบได้ชุบได้ชุบได้มันอยู่บนบ้าน
แล้วก่อนพี่พี่น้ำมนต์
smoke smoke เลยครับ smoke smoke เลยครับ
มันมันอยู่มัน
เอา
Teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
เดี๋ยวผมเป็นหน่วยกล้าตายวิ่งเข้าไป เอาให้
Friendly K nine unit incoming.
กล้องน่าจะเก็บยากอยู่ นะ
Your teammate is on the revive.
ใช่ไหม
ถือที่เงียบอยู่
Get the dog tags. The dog tags have been scanned
เอาปืน ลั่น
เออปืนลั่น
successfully. Your teammate will return to the battle when the
ไปเจ๊
เอาเอาช่วยไม่ทัน
next revive flight arrives. Your teammate is on the revive flight.
ไม่เป็นไรครับ
เยี่ยมช่วยแท้
<laughs> ว่าจะนอนช่วยซะหน่อย
อืมมีนี่ของอยู่
ผมจะเอาผม
มันอยู่ใส่วะเจยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวนี่
ไม่ได้ค่ะจี้มัน
อ๋อเห็นแล้ว
เป็นไงมันยังอยู่บนหลังคา
อ๋อเห็นแล้ว
พาเจ้ เดิม
เชื่อผมด้วย
หลังกล่องนะ
เห็นแล้ว
ผมเป็นคนเดียวที่ได้
บนหลังคาเห็นไหมกระดุกกระดิก กระดุกกระดิกอยู่นั่นน่ะเอาดิ
อืมเห็นแล้ว
มา
หายไปแล้วหายไปแล้ว เอาอันนี้โดนยิง
แค่ชุบชุบหน่อยคานมาเมื่อไหร่
มันเห็นผมแล้ว
<laughs> คาดว่าเมื่อไหร่ไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยมันมันโดนแล้วมันโดนแล้วใช่ไหมนั่นอ่ะ
ตกใจหมด คานมาเมื่อไหร่วะตกใจหมด
เออ
Friendly K nine unit incoming.
มาแล้ว
เอาใช่ ไหม
Down to the last five teams.
เหลือห้าทีมสุดท้าย
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
เอ้า
ผม
โดนอีกแล้ว มันอยู่ไหนวะ
มาคานไหมหนู
นี่บนหลังคา
ที่เดิมเหรอ
Chip terminal is almost ready.
มึงโดดให้พี่เลยน่ะ
ใช่
พี่โดดเลยน่ะ
เติมเลยพี่
Airdrop has been delivered.
ตัวเดียวตัวเดียวข้างบนน่ะ
คานมาคานมา
คานมาคานมาคานให้ถึง
ตายแล้วตายแล้ว อุ้ย
ข้างบนตัวเดียวเจ๊ข้างบนตัวเดียว
ข้างบนตัวเดียวยิงหลังยิงหลังยิงหลังมันยิงหลังมัน
The safe zone is collapsing.
เดี๋ยวผมส่องกันมาให้อยู่
ตัวเดียวตัวเดียวที่ตัวละครผู้หญิง
ได้ค่ะ เดี๋ยวผมส่องสนองให้
คานมาละ
ชุบบ่อยยังเลยเว้ยมันโดดมาแล้ว
เฮ้ยมันโดดลงมาแล้วเหรอ
มาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ยหมาตามตามเลย
Friendly K nine unit incoming.
อืมอืมอืม
มันไม่ออกมา
วันนี้แหละจะลา
กล้องรอไว้มันไม่ออกมากล้อง
ไปหาไปหา
เฮ้ยมาตามมาตาม
สามเหลือห้าเหลือสองคน
คน เขากับเราอ่ะพี่ไปนะ
วิ่งวิ่ง
สาย สามถือบ้อง
Getting close to victory.
เหลือตัวหนึ่ง
มามา
เฮ้ยเดี๋ยว
มาตัวเดียวเหรอ
อ๋อเราเหลือสาม
อ๋อ
เราเหลือสามตัวตัวเดียว
สามหนึ่งสามหนึ่ง สู้จ้า
เข้าไปพร้อมกันก็ได้ใจเย็น
นี่นี่
มันอยู่ใส่
ที่ไหนวะ ไม่เจอแล้ว
อยู่ในวงเรา ก็ได้นะพี่
Friendly K nine unit incoming.
เอาหมาเด้งกลับมาหาฉัน
อยู่ในวงข้างบนเราก็ได้นะ
Reloading.
ไม่แสดงว่ามันไม่เจอ
Cover me.
เอาหาหาหามันไม่เจอ
เป็นนินจาเขาเดิน
รู้แล้วที่แบบ
เดินเงียบ มันไม่ได้ยิน
ไหนได้ รู้ละแบบนี้มันจะไปอยู่ที่ไหนได้ นั่นว่าแล้วมันอยู่ข้างบนนี่
วงรอเลย
เราอยู่รออยู่ในวงเลย เอ้า
Your teammate has been killed.
เอ้า อยู่ไหนวะ
ยิงกระสุนผมว่า
ขึ้นไปเดี๋ยวคือเดี๋ยวจะขึ้นไป
ข้างบนเจ๊ข้างบน
ข้างบนอีกแล้วเหรอ
มันจะตายแล้วเจ๊มันจะ
ข้างบนไหนวะ
มันจะตายแล้ว เจ๊
Terminal is almost ready.
ผมว่าแล้วเจ๊ตามหาขึ้นไปข้างบนก่อน
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปหามัน
โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็นไหม
ไปนั่นนะ
แล้วล่ะเจ๊อะปีนประตูอะน้องน้องปีนประตูขึ้นไป
เอา
The safe zone is collapsing.
เอามัน
เอาหมาเด้งออกอีกแล้ว
ผมว่าไม่ขึ้นแล้วล่ะ
Incoming.
รีบเข้าวงกัน
ต่อในวงเลย
โอ๊ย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 หมา หมามันจะชนก็ของ โอ๊ย มันอยู่ข้างบนเนาะ
เออ
มันหนักผมเดียวเลย
นี่แหละกล้องเออตรงนี้แหละสวยมาแล้วกล้องกล้องมาแล้วบนบนบน
ข้างบนข้างบน
อุ้ย
เฮ้ยตามไม่ได้นะเนี่ยบังเกอร์เต็มยัง เฮ้ย เย
โอ้
สวย
้
ไนเปอร์มาตายเลย